สวัสดีสบายดีพี่น้อง มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้จะมาบอกวิธีกินกล้วยนะทุกคน แก้ไอเนาะ แก้ไอเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าแก้ไอ ที่เราไอแบบพี่น้องเอ้ย อันนี้คือมันเป็นตัวของแม่น้องไอติมเองนะคะ เกิดขึ้นจากตัวแม่น้องไอติมเองที่ว่าไอทุกคน เจ้าเข้าใจหรือบ่คำว่าไอเนี่ย ไอแบบตาสวดตาโดน ไอแบบ ไอจนแบบสุดยอดนะพี่น้อง มันคันคอเนาะ เขาเรียกว่าคันคอ ข้อยก็เลยไปเบิ่งในอาจารย์ยูทูบทั้งหลายเนี่ย เพิ่นก็บอกแนะนำหลายอย่างพี่น้อง ว่ากินโน่นกินนี่เนาะ ข้อยก็ลองมาทุกวิธีทางนะทุกคน ลองมาทุกวิธีทาง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับว่าแก้ไอได้ ข้อยก็ลองเบิดเนาะ แต่ก็บ่สำเร็จเท่าใดบางอย่างเนาะ แต่ว่าข้อยมาลองกล้วย กล้วยน้ำว้าทุกคนเนาะ ข้อยมาลองกล้วยน้ำว้าสองมื้อ เพิ่งได้กินมาสองมื้อ มื้อที่สามทุกคน ไอ้มื้อข้อยสิจะลองนั่น มื้อนั้นข้อยไอแบบ โอ้โห พี่น้อง ไอจนเหนี่ยวแตก ที่ว่าเนาะ ไอจนแบบน้ำตาแตกน้ำตาแตน เขาที่เรียกว่าจังซั่นซะ ข้อยก็เลยมีหมากกล้วย ตัดมาพอดีทุกคนเนาะ ข้อยก็สิเฮ็ดตั้งนานแล้ว เพราะว่าข้อยสิเป็นไอเรื้อรังพี่น้อง ไอแบบบ่หยุดบ่หย่อน ไอเรื่อยๆ ขนาดหมู่เขาเป็นแล้วเขาหาย ข้อยยังบ่เซาเป็นหั้นนะ ไอเวลามันคันคอขึ้นมานี่ มันไอจนแบบสุดๆ มันถึงจะหาย จนจะอ้วกหั้นนะทุกคนเนาะ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าเจ้าของได้ลองหมากกล้วยคืนแรกนะ คันคอแบบสุดๆ พี่น้อง ข้อยก็เอาหมากกล้วยนี่อ่อนนี่เนาะ อันนี้นี่โตข้อยบี้ไว้นี่ นี่ ข้อยก็เอาไปล้างน้ำปะ มาบอกวิธีกินกันเลยทุกคนปะ อันดับแรกเราเอาหมากกล้วยไปล้างน้ำก่อนเนาะ นี่เราก็มาล้างเนาะพี่น้อง เอากล้วยมาล้างฝุ่นเนาะ เพราะว่าเรากินบางทีเราอาจจะกินทั้งเปลือกนำเนาะทุกคน เพราะว่าเปลือกมันสิแก้ได้อะ เราล้างเรียบร้อย น้ำสะอาดแล้วเนาะ บัดนี้เราไปฝานกินกันเถอะทุกคน บัดนี้เราก็จะมาเอามีดเนาะทุกคน ฝาน หรือว่าฝานเปลือกออกนิดๆหน่อยๆ ทุกคนเนาะ นี่ ฝานเปลือกตัวใดที่มันอันนั้นเราก็เอาออกมั่งเนาะ แต่ว่าเรากิน บ่แม่นว่าสิกินตั้งแต่ข้างในมันนะทุกคน ให้มีเปลือกมันแบบกินนำเนาะ เพราะว่าในเปลือกของเขามันสิมีความฝาดเนาะทุกคน เนี่ย เราก็หั่นเฉียงแบบนี้ทุกคน กล้วย ไม่ว่าจะกล้วยอีหยังก็ได้ทุกคน ขอให้เขามีความฝาดอะเนาะ ถือว่า นี่ข้อยก็สิฝานประมาณนี้ ข้อยกินไปสองมื้อทุกคน เมื่อคืนนี่กับเมื่อคืนก่อนเนาะ ดี ดีอีหลีทุกคน ดีแบบ มากๆ อะทุกคน บ่แม่นดีธรรมดา นี่บัดนี้เฮาก็เอาใส่เกลือ เฮาก็บ่ต้องไปใส่เค็มหลายเด้อทุกคน ถ้าว่าเฮาใส่เค็มหลายนี่มันก็สิกินไปมันก็สิไตเฮามันสิพังเนาะทุกคน นี่เอาทาพอส่ำนี้นี่ กินไปสิพี่น้อง กินเข้าไปเขาสิมีความฝาด เขาสิผาดเนาะ มะกล้วยเขาสิผาดบัดนี้ เฮาก็ลงไป เฮาเลยอย่าเพิ่งเอาลงอื่นเลยเด้ เฮาให้เขาค้างในคอเฮาสักพักหนึ่งทุกคนเนาะ เฮ็ดไปแล้วก็ได้ให้เขาอยู่ในคอ ในส่วนที่ว่าเฮาจะคันคอ คันคอหรือระเคืองคอนะทุกคน อันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่ว่าข้อยกินเองเด้อทุกคน บ่ได้เอาข้อมูลมาจากไสเนาะทุกคน แต่ข้อมูลของเพิ่นนั่นว่ากินแนวฝาดๆ ดีอีหลีทุกคนเนาะ ข้อยก็กินไป ก็ถือว่าดีเลยอะทุกคน ถ้าว่าผู้ใดไอเนาะ ผู้ใดไอ ไอเรื้อรัง หรือว่าไอแบบเหี่ยวเหี่ยเนาะ เขาเรียกว่าเหี่ยวเหี่ย ตัวแตกตัวแตนนะพี่น้อง คำว่าคันคอนี่ คันถ้าผู้ใดเคยไอหั้นสิฮู้เลยว่า มัน โห มันถึงจุดของมันแท้ๆ บางทีเฮาไปกินน้ำเย็นน้ำหยัง มันมาเทื่อเดียวได้ คำว่าไอกับคำว่า มันจะมีสองแบบทุกคน ไอนี่มันไอแบบสุดๆ ไอแบบหนึ่งมีขี้เสลดมันก็สิเดี๋ยวนี้ อันนี้มันไอแห้ง ไอแห้งนี่มันคันคอ ไอตัวนี้รักษายากยากพี่น้อง หายาหยังกินก็สิยากแหน่สักหน่อย คันเฮากินแบบบ่ระวัง เฮากินเย็นบ่ หรือว่ากินอิหยังที่ผิดแบบสำแดงมาเนี่ย เขาสิคันคอทันที คือระเคืองคอเนาะ อันนี้ข้อยก็เลยเอาได้วิธีตัวนี้เนาะ คือว่าได้มาจากอาจารย์คือกัน แต่ข้อยก็มาลองเฮ็ดเนาะ ด้วยตัวของเอง บางทีข้อยเป็นมายาวนานมาก คำว่าไอนี่นะ เป็นมาเทื่อ ข้อยไอเทื่อหนึ่ง เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนพี่น้องเอ้ย ตาสวดตาดูนน้ำลายไหล ทำบ่ปี แต่ว่ามันสิเป็นนะ ผู้ใดเคยเป็นก็สิฮู้เลยตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าหมากกล้วยทุกคน ไม่ว่าสิเป็นกล้วยน้ำว้าหรือเป็นกล้วยที่แบบเขาฝาดๆ ฝาดๆ หลายๆ นะ แก้ไอได้เลย ก็ถือว่าเป็นมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ได้ฮู้เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละทุกคนเนาะ ก็ขอฝากไว้หน่อยเด้อ <coughs> ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อค่ะ ว่าคลิปนี้ประโยชน์เนาะ เพื่อได้บอกเพื่อนๆ ต่อๆ กันไปเนาะทุกคน มันก็ถือว่าบ่หาย แต่คือบ่หายขาดก็ถือว่า มันก็ได้แก้ไขหรือว่าในลำดับหนึ่ง เบื้องต้นนะทุกคนเนาะ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องหาหมอกินยาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ แต่อันนี้มันเป็นเบื้องต้นของเฮาที่ว่าเฮาจะให้มันหายคันคอ อันนี้ก็คือวิธีกินกล้วยฝาดๆ แบบนี้แหละทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สบายดี